สวัสดีค่ะทุกๆคน ช่วงนี้ยายนาพาชมสวนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปดูมวยแล้ว ก็เลยพาทุกๆคนมาชมสวนของยายนา อย่างกล้วยนี่ก็ตัดทุกอาทิตย์นะคะ กล้วยทางสวนของยายนา ยายนาก็มีลูกค้าประจำมารับเอากล้วยของยายนาไปทุกอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าแล้งแล้ว แล้วก็พื้นที่ก็จะดูแล้งๆนะคะทุกคน ก็เป็นเรื่องปกติช่วงหน้าแล้ง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ และยายนาก็ปลูกต้นอีนูน หรือผักสาบนั่นเอง ยายนาก็เพิ่งเริ่มปลูกแต่เขางามมากๆเลยนะทุกคน เสียดายน้ำอ่ะ เสียดายมากๆเลยน้ำตรงเนี้ยสระตรงนี้ปกติน้ำเต็ม แต่ปีนี้เขารั่ว ก็เลยแต่ยายนาก็อุดรูรั่ว อุดไว้แล้วนะคะทุกคน ก็ดูสิน้ำนี่แห้งเกือบหมดเลย ปกติน้ำจะเต็มเนี่ย เต็มสระนี้เลยอะ่ะ เนี่ยปีนี้น้ำลดเร็วมากๆเลย เพราะว่าเขารั่วลงไปข้างล่าง คลองข้างล่างอะเนี่ยผักอีนูนของยายนาก็กำลังงามงาม คาดว่าปีหน้าได้เก็บผลผลิตขายเลย เพราะว่าอีนูนน่ะ ต้นเขาจะดูไปแล้วดูลักษณะไปแล้วต้นจะโตเร็วมาก แต่ก็ต้องรดน้ำนะคะ รดน้ำทุกวันเลยช่วงหน้าแล้ง ดูหน้าแล้งเนี่ยมองไปทางไหนก็จะพื้นดินก็จะแห้งแล้ง จริงๆแล้วโคกหนองนาโมเดลเนี่ยไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะคะทุกคน ทำยากนะคะเนี่ย กว่ายายนาจะมาแบบทำได้ประมาณเนี้ยโอ้โหต้องลงทุนเยอะมาก มันทำยากค่ะทุกคนไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะโคกหนองนาโมเดลอะลงทุนหมดเยอะแล้วยายนาว่าจะหยุดพักแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยแล้ว ก็ตอนนี้ผลผลิตก็เริ่มได้ผลผลิตทั้งขนุน แต่กล้วยนี่คือกล้วยนี่ได้ขายทุกอาทิตย์ ตอนนี้ขนุนก็เริ่มแล้วก็มีฝรั่งบ้างนิดๆหน่อยๆ ปีนี้ฝรั่งไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็พุทราเพราะว่าหนอน <laughs> ไม่ได้กางมุ้งให้เขาก็เลยแบบมีหนอนเต็ม และยานาก็มีทำเลี้ยงมดแดงอะ่ะ ปีนี้เลี้ยงมดแดงด้วยนะ จริงๆแล้วยายนาทำยายนาก็ไม่ได้ลงมือเองนะ เพราะว่าทุกอย่างจ้างหมดเลย เพราะว่ายายนาไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทย แต่ว่า2 ปีที่ผ่านมายายนาไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เดินทางท่องเที่ยวตลอดกับ ตาฝรั่งอะคุณตาฝรั่งอะ แต่ตอนนี้เขาติดสาว เขาก็เลยไล่ยายนา เขาให้ยายนากลับไปที่บ้านที่สระแก้วอะที่สวนเนี่ย แต่ยายนาไม่ไปนะยายนาก็เลยกลับมาต่อสู้ที่นี่ต่อดีกว่าที่สวิตอะก็เนี่ยกำลังแบบจะทำยังไงต่อไปจะหางาน ก็น่าจะหางานน่ะ แต่ว่างานมันหายากมาก แต่ก็จะลองหาดูนะคะ เพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว 55 นี้ หางานยากมาก วิดีโอนี้ก็ขอพูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องของยายนาด้วยนะคะ ช่องสารพัดกล้วย Thai & Switzerland ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ